แล้วนะคะ ก็เชื่อว่าความสำเร็จและความปลื้มปิติที่ท่านเห็นในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินเอื้อมค่ะ แต่บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ง่าย ๆ ที่ใครก็สามารถก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะคะ แต่ว่าเส้นทางแห่งความสำเร็จที่ผ่านมาจะเป็นเช่นไรนะคะ วันนี้แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีตัวแทนผู้บริหารการตลาดนะคะ ที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ฟังกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ เราจะเริ่มต้นที่ท่านแรกครับ คนนี้ครับเป็นคนที่เคยทำงานทำธุรกิจมาหลากหลายรูปแบบมาก แต่ไม่มีงานไหนตอบโจทย์ให้แก่ชีวิตได้เลยนะครับ ลองมาฟังกันว่าเพราะอะไรและทำไม Join and Coin นะครับถึงเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ และให้ทุกสิ่งที่ท่านต้องการได้อย่างแท้จริงนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ คุณฉลองวิชัยสืบครับ ผู้บริหารการตลาดระดับ Manager แผน Balance Team ครับ ซึ่งวันนี้จะมาพบกับทุกท่านในหัวข้อคือค้นพบชีวิตเมื่อตอนเกษียณครับ
กราบเรียนท่านประธานดร.สมชายหัชลีละหา รองประธานและคณะผู้บริหาร MDP ทุกท่าน และสมาชิก Join and Coin สวัสดีค่ะ ดิฉัน manager ฉลองวิชัยสืบ ผู้ที่เปิดโอกาสให้ดิฉันรู้จักธุรกิจอันยิ่งใหญ่นี้ ได้แก่ manager ไพบูลย์ทองศรี อยู่ภายใต้สายงานทีวีกรุ๊ป และภายใต้สายงาน ท่าน President อนุรักษ์ President ลาวัน President ลินลดาชนวิสุทธ์ ดิฉันมีความรู้แค่ป.4 ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งอยากจะเรียนสูงๆมีงานทำดีๆ แต่พ่อดิฉันบอกว่าลูกผู้หญิงไม่ต้องเรียนมากหรอก เดี๋ยวมึงก็มีผัว แต่ถ้ามึงอยากสบาย มึงต้องหาผัวข้าราชการเท่านั้นนะ ค่ะ พอดิฉันได้อายุ 16 ปี ดิฉันได้ไปสมัครเป็นสาวโรงงานทอผ้าอยู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็มองหาผัวข้าราชการไปด้วย ได้มาคนหนึ่ง เป็นทหาร ยศร้อยเอก ดิฉันคิดว่าชาตินี้สบายแล้วกู มีผัวปุ๊บเป็นคุณนายปั๊บ ทหารดีไหมคะดี มีเกียรติ มียศ มีศักดิ์ศรี แต่ไม่มีตังค์อะจนแอนจน ค่ะ พอปี 40 โรงงานทอผ้าได้ปิดกิจการลง ตอนนั้นดิฉันเครียดค่ะ เพราะลูกสาวดิฉันกำลังเรียนต่อเภสัชอยู่ที่กรุงเทพ ขนาดเรามีงานทำทั้งสองคนยังไม่พอใช้ กู้ทุกสิ่งอย่างที่มีให้กู้ ค่ะ ดิฉันปรึกษากับสามีของดิฉันว่า เราจะทำอะไรกันดี เพราะว่าลำพังเงินเดือนคุณคนเดียวคงไม่พออย่างแน่นอน สามีสุดที่รักของดิฉันบอกว่า ความรู้ป.4 อย่างเธอ หน้าตาอย่างเธอ ปากฉอเลาะอย่างเธอ เหมาะที่สุดคือเป็นแม่ค้า ดิฉันนึกในใจว่ามันด่าหรือมันชมมันนะ ค่ะ ดิฉันก็เลยตัดสินใจเปิดร้านอาหารค่ะ ชื่อร้านอาหารข้าวซอยลำปาง แต่ขายอยู่ที่พิษณุโลก ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะคะ กลัวไม่รวย ขายข้าวซอย น้ำเงี้ยว น้ำยา น้ำพริก ข้าวมันไก่ หมูแดง หมูกรอบ อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว ขายทุกอย่างเพราะอยากได้เงินเยอะๆ ค่ะ ดิฉันขายอยู่เกือบ7 ปี ร่างกายดิฉันเริ่มอ่อนล้าแล้วหมดแรง เพราะดิฉันเบื่ออาชีพแม่ค้าเต็มทน หยุดไม่มีรายได้ แต่ร่างกายมันแย่ มีอยู่วันหนึ่ง manager ไพบูลย์ทองศรี ได้มาแนะนำเรื่องสมุนไพรจีนหยงหึง ดิฉันบอกว่า มาอีกแล้ว กี่บริษัทแล้วเล่า เขาบอกว่า 99 บริษัทแล้ว เหลือบริษัทเดียวคือ Join and Coin เขาจะตายตรงบริษัท Join and Coin ถ้าไม่เชื่อป้ามอสนะ อมขี้ไก่มาพ่นหน้าผมได้ ดิฉันนึกในใจ ดิฉันไม่ชอบระบบขายตรง ไม่เคยทำอาชีพแบบนี้ เพราะมันต้องไปหาผู้คน แล้วดิฉันบอกตัวเองว่าดิฉันทำไม่ได้ แต่ท่าน manager ไพบูลย์บอกว่าป้ามอส ธุรกิจอันนี้มันเป็นหน้ามหัศจรรย์ แค่เราสมัครเป็นสมาชิก เราจะได้ยา1 ขวด ใช้เงินแค่ 450 พร้อมคู่มือแผนการตลาด1 ชุด แต่ถ้าป้ามอสไม่ชอบก็ไม่ต้องขาย แค่เป็นคนซื้อ ซื้อมาใช้ในร้านก็ได้ ตอนนั้นเขามาแนะนำดิฉัน1 ปี ดิฉันไม่เชื่อ เพราะดิฉันดื่มมาทุกยี่ห้อแล้ว ไอ้น้ำดำดำเขียวเขียวแดงแดงเนี่ยดื่มมาหมดแล้วค่ะ แต่ ดิฉันสมัครด้วยความรำคาญมาทุกวัน มากินข้าวซอยมั่งละน้ำเงี้ยวบ้างละ แล้วก็แนะนำเรื่องบริษัท Join&Coin กับยาจีนยงเหิง ดิฉันสมัคร ตัดสินใจว่า สมัครไปเถอะมันจะได้ไปสักที ก็เลย ดิฉันจำได้แม่นดิฉันเขียนใบสมัครวันนั้นวันที่3เดือน3ปี52ได้ยามา1 ขวด พร้อมคู่มือแผนการตลาด1 ชุด ดิฉัน ได้ดูคู่มือแผนการตลาด ดิฉันประทับใจท่านดร.สมชายคนอะไรหล่อมากๆนะ อายาก็แค่นั้นแหละแต่เห็นรูปภาพแล้วทำใจไม่ได้ ก็เลยสมัครนะคะก็เอายามาดื่ม ในเมื่อเสียเงิน450แล้วเสียดายยา ก็ดื่มไปเรื่อยๆเพราะดิฉันตอนนั้น เป็นเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงรักษากับโรงพยาบาลมายาวนานร่างกายเริ่มอ่อนล้าและหมดแรง ค่ะ ดิฉันลองดื่มยายงเหิงไป1 ขวดเล็ก มันน่ามหัศจรรย์คือร่างกายเหมือน กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงยังไงบอกไม่ถูก ท่าน manager ไพบูลย์บอกว่าป้ามอสถ้าจะให้ดีนะ ซื้อ2 ขวดใหญ่1 ขวดเล็กปิดโกไปเลย ค่ะ ดิฉันก็ ในเมื่อจะกินอะไรก็กินให้มันถึงที่สุดดิฉันเข้าไปซื้อ2 ขวดใหญ่1 ขวดเล็ก น่ามหัศจรรย์ ดิฉันได้กินยาหมดไป1 ชุด ได้ไปตรวจกับโรงพยาบาลพุทธชินราช หมอบอกว่าเม็ดเลือดของป้าดีขึ้น ดีขึ้น ดิฉันฮึกเหิมค่ะ ว่ายาอะไรมันมหัศจรรย์ขนาดนี้ ทำให้ร่างกายดิฉันดีขึ้นดีขึ้น ดิฉัน คิดว่า ในเมื่อยาดี ก็ต้องบอกต่อผู้คนที่เจ็บป่วย ท่าน manager ไพบูลย์ทองศรีบอกว่าป้ามอส วันอาทิตย์มีประชุมที่พิษณุโลก ป้ามอสลองไปฟังแผนการตลาดเขาจ่ายให้สูงสุดมากมาย ดิฉันคิดใจว่า ไม่เคยทำอะไรนี่แหละลองไปดูสักครั้งหนึ่งค่ะดิฉันเข้าไปศึกษาแผนการตลาดแล้วศึกษาเรื่องสมุนไพรจีนหยงเหิง ดิฉันนึกในใจว่าคนที่บรรยายแผนอยู่คือท่าน President อนุรักษ์ ใส่ทองเส้นงี้ ใส่แหวนเพชรวาบ ดิฉันนึกในใจว่า จะรวยกับ Join and Coin นี่แหละ เพราะหนึ่งมีความเชื่อว่า สินค้าดี บริษัทดี อยู่ที่ตัวเราว่าจะทำหรือไม่ ดิฉันตัดสินใจศึกษาแล้วบอกต่อ จากมีรายได้หลักพัน เป็นหลักหมื่น ดิฉันให้สามีสุดที่รักไปเขียนป้ายไว้หน้าร้าน ถ้าขืนว่าเรายังขายของอยู่แล้วทำเรื่อง Join and Coin ไปด้วย เรื่องความสำเร็จคงยาก ดิฉันบอกกับสามีว่าไปเขียนป้ายให้ฉันที เขาถามดิฉันว่าเขียนว่ายังไงอะ ขอปิดร้านเฉพาะหน้าฝน ลุยสุดชีวิต ในเมื่อรายได้เริ่มมากขึ้นมากขึ้น ดิฉันเขียนป้ายอีกครั้งหนึ่ง ขอปิดร้านเฉพาะหน้าหนาว ยังไม่มั่นใจค่ะว่าบริษัทจะจ่ายจริงหรือไม่ แล้วดิฉันจะทำรอดหรือไม่ จนฮึกเหิมว่ารายได้จากหลักพันหลักหมื่น ถ้าขืนยังขายของอยู่คงไปไม่รอด ดิฉันก็เริ่มให้สามีสุดที่รักว่าคุณไปเขียนป้ายให้ฉันเถอะดิ สามีบอกว่าเขียนยังไงเหรอ เธอโดนหลอกหรือเปล่า ดิฉันบอกว่าหุบปาก อมลิ้นไว้ ฉันจะรวยกับ Join and Coin ค่ะ เขาถามว่าแล้วจะให้เขียนป้ายว่ายังไงอะ เลิกแล้วค่ะ ดิฉันเลิกอาชีพแม่ค้าแล้วค่ะ ค่ะ ดิฉันออกทำงานต่อเนื่อง แต่ถามว่ามีอุปสรรคไหม เยอะแยะ เพราะว่าดิฉันไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อน เจอคนปฏิเสธมากมาย ดิฉันคิดว่า ดิฉันไม่เหมาะกับอาชีพตรงนี้แน่นอน ดิฉันหยุดเลยค่ะ ไม่เอาแล้ว หยุดไป3 เดือน สามีบอกแล้วกูว่ามึงแล้วไง ว่ามึงไปไม่รอดหรอก แต่ฟ้ามีตาค่ะ ท่านเพรสิเดนต์อนุรักษ์ชนวิสุทธ์ บอกว่าป้ามอส ประธานมีการฝึกอบรมซ้าย3ขวา3ที่พัทยากินหรูอยู่สบาย ดิฉันนึกในใจว่า ไหนๆก็ไหนๆนะ จะกลับไปขายของก็อายเขา ก็เลยไปฝึกอบรมกับท่านประธานดร.สมชาย ที่พัทยา ท่านดร.สมชายบอกกับดิฉันกับผู้คนที่ฝึกอบรมด้วยกันว่า ในเมื่อคุณทำงานไม่เป็นน่ะ คุณก็ใช้ผมทำงานแทนคุณสิ ดิฉันนึกในใจแล้วจะเอาไปได้ยังไง รองประธานจะให้ไปเหรอ แล้วสมาชิกก็เยอะแยะมากมายไม่ดึงตัวกันหนืดหนัดหนืดหนาดหรือ ดิฉันนึก แล้วท่านประธานบอกว่าเทคโนโลยีตอนนี้เยอะแยะมากมาย คุณก็ใช้ผมทำงานแทนคุณโดยใช้เครื่องมือที่มีทุกวันนี้ ดิฉันฮึกเหิมค่ะ ว่านี่แหละ ฉันจะรวยกับ Join and Coin ให้ทุกคนได้รู้ ดิฉันกลับไปบ้านบอกลูกสาวว่า น้องมิม แม่อยากได้ iPad อะ ลูกสาวบอกว่าแม่ แม่คิดอะไรอยู่แม่มีความรู้แค่ป.4 นะ ภาษาอังกฤษสักตัวแม่ก็ไม่รู้แล้วเทคโนโลยีแบบนี้แม่ก็ไม่เคยใช้ ดิฉันบอกกับลูกสาวก็ฉันมีตังค์อะ ฉันจะเอาอะ สามีบอกแม่แกเริ่มบ้าอีกแล้ว ชมอีกแล้วค่ะ เขาทนไม่ไหว ไปเพื่อนดิฉันถอย iPad มา1เครื่อง ใช้เงิน 21,900 จำมัน เพราะไม่เคยซื้อเทคโนโลยีอะไรแพงขนาดนี้ ค่ะ แล้วดิฉันก็ใช้ท่าน President อนุรักษ์เอาข้อมูลใส่ให้ใน iPad ความเป็นมาของบริษัททุกสิ่งอย่างใส่ไปในนั้นป.4 ค่ะป.4 ดิฉันจะรวย ดิฉันใช้ท่านประธานทำงานทุกวัน เช้ามา ท่านประธานพร้อมไหม ท่านประธานบอกพร้อม งั้นเราไปกัน ค่ะ ดิฉันใช้ iPad โดยเอาข้อมูลใส่เจอใครแนะนำเรื่องบริษัท แนะนำเรื่องยงเหิง เจอผู้คน เขาถามป้ามอสเดี๋ยวนี้ทำอะไรสวยขึ้น ดิฉันบอกว่าทำบริษัท Join and Coin อยากดูไหม ดิฉันเปิดเลยค่ะจิ้มจิ๊ก ประธานบรรยายปั๊บ ปิดการขายปุ๊บ โอ้โหเทคโนโลยี มันอะไรขนาดนี้ป.4 แค่จิ้ม ภาพมา ท่านประธานบรรยายเสร็จเรียบร้อยดิฉันปิดการขาย บางวันได้10 โกหน่อย ดิฉันบอกว่าท่านประธานน่ารักมากวันนี้รักนะจุ๊บจุ๊บป.4 ถามว่าบางคนดิฉันเห็นนั่งจิ้มนั่งลายนั่งนนนั่งนี่ ไม่ได้ตังค์ แต่ฉันจิ้มปุ๊บตังค์เข้าปุ๊บ สะใจ เห็นไหมคะ ว่าบริษัท Join&Coin สุดยอดกับคนไม่มีความรู้อย่างดิฉันเลย อายุก็จะ60แล้ว ยังทำได้ ท่าน ที่อยู่ณที่นี้ ลองมาศึกษา Join&Coin เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ทำให้ดิฉันฮึกเหิมแล้วมีรายได้สุดยอด ดิฉันได้ถอยรถวีโก้ ป้ายแดงให้พันเอกวิรุณ1 คันปากดีนัก สะใจ แล้วส่งลูกสาวเรียนเภสัชจบ ออกรถโตโยต้าอาติสให้1 คันป.4 ค่ะป.4 เมื่อวันที่12 สิงหา ดิฉันให้กำไรกับชีวิต โดยถอยรถ CRV ป้ายแดงราคาล้านกว่าบาทมาขับเล่นน่ะสะใจ เห็นไหมคะ ดิฉันอยู่กับบริษัท Join&Coin มา4 ปี ดิฉันได้1สุขภาพ 2ความมั่นคง การเงิน ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นว่าเล่น ดิฉันเมื่อเดือนพฤศจิกาดิฉันได้ไปเที่ยว เกาหลี อายองอันเซโย เห็นไหมคะ แล้วเมื่อวันที่22ถึงวันที่27ดิฉันได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับรองประธานสุดสวยด้วยอ่ะสุดยอดมากๆอ่ะ ไปกินไข่ดำบนเขาฟูจิ ท่านคะ ดิฉันคิดว่าชาตินี้แม้แต่ขึ้นเครื่องคงไม่มี ทาง ดิฉันวางเป้าหมายกับชีวิตว่า ชีวิตนี้ ดิฉันจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัท ให้ได้ ดิฉันลุยมาสุดชีวิต ใช้เวลา1 ปีกับ9 เดือนดิฉันขึ้นตำแหน่ง manager แล้วเดือนหน้าดิฉันจะขึ้น director ให้พวกท่านดูป.4 ค่ะป.4 แล้วดิฉันวางเป้าหมายไว้ว่า ดิฉันจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัททุกตำแหน่ง ดิฉันเชื่อว่า ธุรกิจนี้เหมาะสำหรับ คนที่คิดว่า เป็นทางเลือกที่สุดยอด ไม่มีอะไร ให้ดิฉันมากมายขนาดนี้ ดิฉันได้อะไร ได้ อยู่กับครอบครัว ได้เงินส่วนหนึ่งทำบุญ ดิฉันได้ไปทำบุญแล้วอธิษฐานว่าถ้าชาติหน้ามีจริง ดิฉันขอเกิดมา อยู่ในบริษัท Join&Coin ทุกชาติทุกชาติ แล้วถ้าชาติหน้ามีจริงแล้วก็ ขอหนุ่ม Join&Coin เป็นผัวสักคนเถอะ เพราะลองทหารแล้วมันไม่รวย นะ ฮะแล้วดิฉันก็บอกกับลูกสาวสุดที่รักว่า แกจบเภสัชมาเนี่ยหมอมาขออย่าไปเอานะลูก เภสัชมาขออย่าไปยุ่งกับมัน มาเลือกหนุ่ม Join&Coin นะลูกนะ President President ดิฉันบอกได้เลยว่า ดิฉัน ได้อะไรเยอะแยะมากมาย จากการที่คนไม่มีความรู้ดิฉันอยากให้ทุกคนลองมาเรียนรู้แล้วลงมือทำ คนเราไม่ใช่เก่งมาตั้งแต่เกิดหรือเกิดมาเก่งทุกสิ่งอย่างต้องมีการเรียนรู้แล้วพัฒนาแล้วลงมือทำในเมื่อท่านตัดสินใจเข้ามาบริษัท Join&Coin แล้วท่านจงลงมือทำเถอะค่ะ วันนี้ ดิฉันได้รับเกียรติมา ที่คนป.4 อย่างดิฉันไม่เคยคิดฝันว่าจะมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติดิฉันขอขอบคุณ upline ที่น่ารักทุกคนค่ะ ขอขอบคุณ downline ที่เราช่วยเหลือกันมาโดยตลอด ขอขอบคุณ sideline และ President หลายๆท่าน ที่ให้ความเมตตาและช่วยเหลือดิฉันมาโดยตลอด ดิฉันอยากให้ทุกคน ลองมาเรียนรู้แล้วลงมือทำ อย่าใช้คำพูดนี้เด็ดขาด ถ้าวันนั้นดิฉันได้ใช้คำพูดนี้ ดิฉันไม่มีโอกาสที่จะมายืนอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยทำวันนี้ยังไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยทำงานต่างๆยังมากล้น เดี๋ยวค่อยทำเป็นข้ออ้างของบางคน พาอับจนเพราะคำเดียวเดี๋ยวค่อยทำสวัสดีค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทำทันที และ1 ปี 9 เดือนเท่านั้นเองนะครับมาเป็นถึงผู้บริหารการตลาดในระดับ Manager แผน Balance Team แล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้กับคุณฉลองวิชัยสืบครับ
ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าสะใจกันจริง ๆ เลยนะคะ ป้ามอสของเราเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นนะคะว่าคุณจะต้องจบการศึกษาในระดับไหน ป้ามอสบอกป.4 ก็ทำได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะผ่านไปนะครับสำหรับท่านแรกนะฮะ